สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้เราก็ได้มาเล่น Ark Survival Evolved กันเลยครับ และวันนี้เราก็จะมาขี่ มังกิน ได้ยินเสียงแม่งว่าคำรามเนี่ยป่ะไปดูเลยว้าวโอเคครับทุกคน พอใจยัง อยากเห็นมังกร เอาให้มาเต็มจอเลย ขาดตรงนั้นไปจุดหนึ่ง5 6 ตัว 7 8 ตัวเลย พอใจยังไม่รู้มาทำไมมังกรเนี่ย เอามาทำอะไรได้วะ เอามาล่าสัตว์เอามาสู้กับตัวที่เก่งที่สุดในเกมเอามาสู้กับอัลฟาใช่ไหม ก็ได้ tame เรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งไอตัวเหลือนี่ก็ยังไม่ tame หมาแล้วก็เอาแค่มา เอามาแค่โชว์ดูเฉยๆว่าแม่งก็อยู่เฉยๆแม่งเหมือนจะมาถล่มในผมเลยว่ะ เดี๋ยวไปขี่ให้ดู เอ้ยเดี๋ยวไปใกล้ๆไหมดูแม่งไม่ทำหาเลยขนาดยืนอยู่เงี้ยยังไม่มาจัดการเลย เนี่ยแล้วบอกให้ผมคลิกขวาแล้วมันจะพุ่งได้ไหมตัวเนี้ย พุ่งอะ คือคลิกขวาแล้วแม่งวิ่งเร็วกว่าวิ่งธรรมดาดูดิเนี่ยนี่วิ่งช้ามากพอคลิกขวาเว้ย แบบไวชิบหายแบบว่าหนักหนักหรือไม่หนักกูไม่สนใจกูจะคลิกขวากูจะวิ่งเร็วกว่า <laughs> เนี่ยดูดิ เอาเฮียไม่หยุดด้วยเอ้า <laughs> นะครับเธอดูนะ นี่คือมังกร ที่บอกกันใหญ่มังกร เรียกมังกรเรียกมังกรเนี่ย มังกร ชน เนี่ยมังกรเนี่ยชนมังกรเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไง แม่งไม่เห็นทำอะไรกูเลย โอเคครับเราก็จะมาฆ่ามังกรให้ดูเนี่ย แล้วคอยขี่มาที่หลังมีหลายตัว อันนี้แค่ทดสอบ เลือดลดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหแทบจะไม่ลด ลดกระจ้อยหนึ่งเหมือนมดกัด จีบมังกรอยู่ไหนวะนี่มันตัวอะไรตัวผู้ตัวเมียก็ไม่บอก ยิงจีบมังกรหยุดอ่อนอยู่งี้ ประจำเดือนออกมาโอ้โหแม่ง โอ้ ไม่โอ้เป็นแผลเป็นมั้ยเนี่ยให้หมอเย็บไหม หมอเย็บกี่เข็มมั้ยฮะเลือดเหลืออะไรอะโอ้เอาของน่าจะแรงอีกว่ะ แทง ตายตายมึงเอามาแทงไม่โดนวะ ตาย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 มังกรควายเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 ตาย มันไม่ตายไม่จะตายวะ ใจมึงเอ๊ะ เจ๊ ปิว ตีกูทำไม ตกน้ำไปเลย เห็นมันตกน้ำเป็นไงโอ้ยหางแม่งยาวมากเลยแม่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย มันจมลงไปตรงไหนวะ โอ้มังกรจมน้ำตายเว้ย เคผมไม่ฆ่ามังกรแม่งจมน้ำตายเอง เคบางเนี่ยเอาดูนี้มันมีเนื้ออะไรมั่ง ตอนตายตามันเหลืองวะวะ ที่กูว่าพ่อมึงเหรออ้าวปากเหม็นมากเลย ไหนเนื้อ อุ้ยนี่อะไรวะน่ะ นั่นลูกตาลูกเทนนิสวะ <laughs> มันเนื้อมาเสร็จ นึกแก่เนื้อมึง เอาเนื้อแม่งมาเลย ได้เท่าไหร่ แค่นี้ อย่า พอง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  ไม่กูตีมึงทีเดียวตายนะมึงกูเลเวลเท่าไหร่วะ91ใช่ไหมอย่าไอ้เจี๊ย ไม่ ไปไกลไปไกลไปไกลยิงใจ ไอ้ชา โอเคลิงอ้าวเฮียลิงหาย เฮ้ยควยเล็กไปไหนวะ ลิงกูหายครับทุกคน ดูดิเนี่ยตรงนั้นก็มีมังกร สปอนหลายตัวมาก ดู เนี่ย ไม่รู้สปอนมาหลายตัวเอามาทำหาแม่งอยู่เฉยๆของมัน ถ้ามันหิวมันก็จะมาทำลายแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้มันยังไม่หิวไง แม่งทำเสียงคำรามแม่งแบบดังมาก พุ่งไปวิ่งเร็วจะไปขี่มังกร อยู่ตั้งไกลตัวนู้นอ่ะทางซ้ายอ่ะจะไปขี่มัน เฮ้ยไหนเดี๋ยวลองชนดิวโดเป็นไงวะ อย่า เอาเหี้ย มันทะลุอ่ะ มันทะลุวะ เออ ช่างแม่ง <laughs> โดนดิวโลเอ้ยโดโดแม่งทะลุ งง เพไปขี่แม่งดีกว่าไหนลองชนไอ้อ้วนนี่ดิ โอ้ยเห็นไหมบอกว่าตัวนี้มันทำให้สลบได้ แม่งชนสลบเลยอ่ะเย็ดโล ช่างแม่งอ่ะ ไปขี่มังกรดีกว่าครับทุกคนได้เวลาที่เราจะไปเงี่ยน ขี่มังกรแล้วก็ปล่อยพลังใส่ชาวบ้านครับผมก็ได้ตั้งชื่อมังกรเรียบร้อยครับชื่อว่าเฟลมควยครับหรือว่าเรียกภาษาไทยว่าเพิงควยนั่นเอง ชื่อแม่งแหลมที่สุดเลยตั้งแต่ตั้งมาเหมาะมังกรชิบหาย จะ ขึ้นไปบนหางให้กูขึ้นดิ ช่างแม่งเลยโอ้ไม่ขึ้นเลยวะโอ้ ไม่ขึ้นหางเนี่ยขึ้นเนี่ยอย่างนี้แหละเนี่ยครับ มังกร อิ่มอกอิ่มใจทุกคนครับที่เห็นผมขี่มังกรเอาไม้เห็นแล้วเนี่ยดีใจไหม เนี่ยแม่งวิ่ง วิ่งแล้วเหยียบทุกตัวที่ตายห่า ทีเดียวตายห่าเลยครับเนี่ยเอาดูใช้เหยียบใช้อยู่ดิ เหยียบใช้ จะใช้ไม่ตายวะอะไรวะ ไอ้เหี้ยเหยียบใช้ไม่ตายโอเคงั้นบินดีกว่า วิว เย้กูมังกรผู้ยิ่งใหญ่โลอัพอันนี้ว่ะโห หน่วย10 ร้อยพันหมื่นเลือก20,000เย็ดคก เยอะชิบหาย ต้องเอา stamina มันเยอะนะเพราะว่า มันเวลามันบินมันใช้พลังงานมันเอา stamina ก่อนเลือดช่างแม่ง โอเคครับตอนนี้เริ่มแหลกฮะแม่งโหลดอยู่โหลดไดโนเสาร์ลง map นี่เหมาะเลยคลิกซ้ายก็ melee ใช่ไหมคลิกขวาก็จะพ่นไฟออกมา งั้นลงจอด แค่คือควยผู้ยิ่งใหญ่ควยเพลิงเพลิงควยพ่นไฟ โอ้ แม่งพ่นทักแป๊บเดียวตายห่าเลยครับ ดูดิ บาร์บีคิวไหมล่ะมึง มาดูดิมึงจะตกตายอ่ะเอ้ยเอา โอ้โหเกือบแล้วมึง อะไรมาฉกอะไรวะ อะไรอยู่แถวนี้ ที่ผมไปอ่านมาครับทุกคนไอ้มังกรเนี่ยเวลามันเหมือนให้ขี่ประมาณ20นาทีมั้งหรือว่า15ไม่รู้ดิ ในโหมดเกมSurvival of the Fittest นะ ให้เวลากำหนดว่าจะขี่กี่นาทีแล้วอย่างนั้นมังกรก็จะเป็นคนฆ่าเราเอง แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้อะ ว่ามันจะทรยศแล้วก็ฆ่าผมหรือเปล่า พ่นไฟ โอ้โหฆ่าตัวเย็ดโล ดูแลสู้กับตัวอะไรดี รู้ครับทุกคนเฮ้ยเอามันเก็บเนื้อก่อนดีกว่าวะ มังกรเก็บเนื้อดิ กินเนื้อโอ้โห แม่งเก็บได้เยอะมากเลยเย็ดโล นี่ตัวหั่นเนื้อไง ฮะ เท่าไหร่โอ้เนื้อแม่งเยอะเอา stamina มาก่อนดิ โอ้เย็ด24แล้วเลเวลไวชิบหายปาบิน เอ เชื่อมังกรมันสู้กับนางพญาก็เนี่ย อาจเป็นความคิดที่ดีก็ได้ จะขี้เกียจไปเก็บไอหานั่นว่ะ มังกรสู้นางพญาเป็นความคิดที่ดี ว่างๆอาจจะทำ ว่างๆ แต่ตอนนี้เอาตอนนี้ก่อน นั่นมันอนาคต ไปที่ที่แม่งมีสัตว์เยอะแยะนะครับแล้วกูก็จะถล่มให้หมดเลย อย่างเอาตรงนี้อันแรกเลยมีนี่ใช่ไหมพ่นไฟลงไป ตายจัดโอ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ย เอาตายเอาปิวอ้ากูร้อนกูปิวดีกว่าเหมือนข้าวโพดแตกปู๊ เหมือนข้าวโพดใส่ไมโครเวฟโดนความร้อนแล้วแม่ง <laughs> กระเด็นพองออกมา พ่นไฟ ปู พ่นให้หมดพ่นให้หมด วันนี้ก็จะได้แต่บรอนโทบาร์บีคิวนะทุกคนเหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งกูเห็นบรอนโทเหลืออีกตัวหนึ่ง มันบินสูงนี้ไม่ได้หรออ๋อมันเหนื่อยนี่ว่ะ อ้าวตายหมดแล้วเหรอ ก็ง่ายจัง <laughs> ลงจอดสิมึงเอาแล้วมึงมังกรแม่งใหญ่มากเลยเห็นตัวผมนั่งบนหลังมันปะ แม่งอย่างกับมดหรือยุงเกาะบนหลังมังกรเนี่ย เหมือนเห็บอะ <laughs> ไดโนเสาร์มึงตายจัด อุ้ย มันอึดวะนึกว่าทีเดียวจะตายนะ แม่งตัวใหญ่ที่สุดในเกมเนี่ยแล้วแบบว่าขึ้นปุ๊บโอ้โหแม่งกล้องแม่งขยายมาก เย็ด เย็ดทำไมต้องมาแหลกตอนนี้ไอ้สัส โอเค เอากูติด ลองเป็น first person ดูดิ โอ้โหโอ้โหเหมือนกูกระโดด เดินแล้วก็กระโดดไปพร้อมๆกันเลย โอ้โหโคตรไวเลยเย็ดโล ไม่สนใจครับ เหยียบให้หมดเหยียบให้หมดอะไรขวางกูกูจะเหยียบให้หมด โอ้ยทางแคบอ่ะไม่ไปแล้วต้องแปลงอื่นดีกว่า เอาเฮียแมปเปิดมาก็ไม่มีบอกเองว่าตัวเองอยู่ไหนต้นตีน <laughs> Level up เหรอ stamina มันเลเวลมันเร็วเดี๋ยวว่าเหี้ย1,090 1,000 1,920นั่นแหละตรงนี้ใช่ไหมที่สัตว์ออกมาเยอะ สัตว์กู มึงเสร็จกูเนี่ยเสร็จกูเนี่ยมึงเสร็จกูเนี่ย โอ้ย first person แม่งดูไม่ได้เลยว่ะพ่นไฟโอ้ ไม่ตายสักตัวหนึ่งกระจอกว่ะ พ่นไฟอีก พ่นเนี่ยหมดตายแล้ว มึงก็เห็นในหนังป่ะมึงตลกออฟเดอะลิงอ่ะกูนั่นแหละ กูสมอกไอ้ยัดแม่กูสมอก กูจะมาฆ่าคนแคะกูฆ่าคนแคะ กูหมดแรงคนไม่ออกแล้วแม่งหมดแรง นี่คือวีรกรรมที่ผมทำครับ แล้วกูก็ level up แล้วแม่งก็แหลกไอ้สัตว์ เริ่มกระตุกแล้ว map แม่งขยายแม่งกว้างแบบยาวเกินไปแบบทุกอย่างมันโหลดไม่เสร็จไง โอ้โห โหลด texture โหลดหาหลายๆอย่าง บาร์บีคิวสไปโน ทุกคนครับตะกี้แม่งเหมือนไอ้นี่จริงนะ เหมือนใน หนังที่เราลืมแล้วจำได้เดี๋ยวรอลิงอะไรวะ ฮอบบิทที่มังกรมันบินแล้วก็พ่นไฟตามหมู่บ้านใช่ไหม สมอกปะวะ สมอกสเมิร์กหายไม่รู้จำชื่อไม่ได้ SMAUG เอาต่อมันขอบอกว่ามันยิง บินแล้วเผาเนี่ยแม่งเหมือนกูเป็นมังกรจริงๆเลยครับแม่งความรู้สึกกูโคตรอินกับการขี่มังกรเลย โคตรอินอะตัดโคตรอินอะโคตรอินกูขอบอกกูอินทีเล็ก ทีเล็กทีเล็กก็ตาย พ่นอู้ตายโอ้สเตโกมอง มันเหลือน่าสงสารใช่ไหม เอาต่อเอาต่อเอาต่อ อู้ ตายห่าเอ้ยตรงนี้มันไดโนเสาร์น้อยเอาตรงเยอะ ขอเยอะๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ ดูจ้าแม่งต้องโหลดนั่นไงเจอแล้ว ของมากมาย สโมกมาแล้ว แรปเตอร์เหี้ยตายหมด ตายเหี้ยตาย ตายตายหมดตายหมด ตายหมดตายหมด หมดแรงแล้ว เอ้ยยังสนุกอยู่พอดีเลย โอเคเรามีศัตรูแล้วครับศัตรูเพิ่มแม่งไม่ชอบกูสักตัว ไม่เป็นไร กูแข็งแกร่งพอสู้แม่งทุกตัว เอาเนื้อมาให้หมดเลยดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ยเอาเนื้อมา โอ้โหเนื้อแม่งจะเก็บได้เท่าไหร่วะเนี่ย เยอะแน่ๆเลย ว้าว เอาเนื้อมาจงเอาเนื้อมา ได้ prime meat เยอะมากเลย prime เอามาเอามาสุด400เอาอีกเอามาอีก เอามาอีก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  เดี๋ยวเรามาเปิด inventory กันดีกว่าแม่งเก็บได้ขนาดไหน สุดยอดชิบหาย โอ้โห โอ้โห เย็ด คือเนี่ยอาหารแม่งลดไวมากเลย แล้วถ้ามันไม่มีอาหารจะเกิดอะไรขึ้นวะมันจะมาแดกเราใช่ไหม หวังว่าคงไม่ใช่อย่างนั้น เพราะกูตายหาแน่นอน เกิดเมื่อกูตายหากูจะโดนไฟมอดกูจะตายเฮ้ยตรงนี้แม่งเยอะดีว่ะ ควยเพิงมัดหมู่บ้านแล้วเปียงสเตโก้มองหมดเลย ฆ่าปลาได้ปะวะ อยากเผาปลา มีใครสนใจอยากจะแดกบาร์บีคิวปลาไหม fish barbecue barbecue fish ขาด อ้าวบินชน แมลงปอตาย <laughs> ส้นตีนว่ะ แต่โอ้โหทริวิ่งมาก็ตาย เผาปลา เผาปลา ปลาบอกฮ่าฮ่ากูไม่สนใจเหี้ย กูไม่เจ็บอยู่ในน้ำกูไม่เจ็บมังกรบินมันว่ายน้ำได้ปะวะ ฉันจะว่ายน้ำมันจะว่ายยังไงตัวแม่งสูงกว่าน้ำไอ้ต้นตีนดูดิโอ้ โอเคถ้าบินลำบากนะครับกูก็พ่นไปก็บินไปเลย นี่เล็กก็ตายตายหาให้หมด ตายหาหมดเลยโอ้โหไม่ รู้สึกแม่งโคตรเก่งเลยไม่น่าแม่งถึงไม่ใส่ในเกมตั้งแต่ตอนแรก เพราะว่าถ้าใส่ปุ๊บคนแม่งจะไปมุ่งไปเอามังกรอย่างเดียวครับแล้วเกมแม่งจะน่าเบื่อทันทีพูดจริง เอามันไปทดสอบว่ายน้ำหรือมันว่ายน้ำได้ไหมคือมัน ตอนแรกเราก็ฆ่ามันก็ตกน้ำตายตอนนี้เราต้องมีความสงสัยครับมันว่ายน้ำได้ไหม เราต้องเป็นพวกที่ช่างคิดช่างสงสัย ลง วิว อ๋อมังกรดำน้ำได้เหี้ย ก็เหี้ยดำน้ำได้ตอนนี้กูก็ต้องเทมเยสซีแล้วดิกูไม่ต้องเทมเหี้ยอะไรครับกูไม่ต้องการในเกมนี้กูแค่ต้องการมังกรแค่อย่างเดียวกูก็มีความสุขกับเกมแล้วกูก็จะเบื่อกูจะไม่เล่นเกมอีกเลยถุย เห็นไหมไม่ควรมีมังกร แม่งทำได้ทุกอย่างจริงฆ่าตัวที่เก่งสุดในเกมดำน้ำ ไม่รู้สัตว์หายบินในน้ำได้ผมไม่อยากเชื่อ เมกาโลดอน แต่มันพ่นไฟได้ใต้น้ำได้วะถ้าพ่นไฟได้ใต้น้ำคือแบบว่าจะบ้าเลย ได้ไหมพ่นได้ไหม เหมือนพ่นไม่ได้วะเอาเฮียกัดกูอีกเอ้า นั่นอะไรไหม้วะน่ะ เอาตายเหมือนกันเว้ย เฮ้ย ท่อบรรดาน้ำเอา แป๊บหนึ่งนะมังกรขอลง ก่อน ตอนนี้ต้องใส่ชุดบรรดาน้ำเดี๋ยวไม่งั้นกูออกซิเจนหมดกูตาย ดูครับอย่างเทพเลยครับ ท่ออสุจิถุยไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องคนละอย่าง เอาเกิดอะไรขึ้นเกิดหาอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ กูติดอะไรเนี่ย ติดโอ้ติดไอ้นั่น โอเคเรามีไอ้นั่นไอ้แท้งนั่นแหละคงไม่เป็นไรแต่ตอนนี้คือ ไอ้เหี้ยแว่นนี่แม่งบังว่ะเอาแว่นออกกัน มันก็ใส่อันนี้แทน ใส่ได้ปะใส่ไม่ได้เอาอะไรออกมาวะเนี่ยนี่ไง อ่ะ โอเค เรามองใต้น้ำมันเนาะก็โอเคนะ โอเคมังกรออกซิเจนแม่งเยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห 2,000 เยอะกว่ากูอีก <laughs> มีแค่300เอง โอเคมือจำไม่ได้ไอ้เนสซี่แม่งอยู่ตรงไหน ไหนเนสซี่มึงเก่งเกินน้ำปะมึงเจอมังกรกูแล้วมึงจะร้อง ขอน้ำว่ากูจะพ่นไฟใส่ ไหนเนสซี่มึงมานี่ดิ เนสซี่ เนสซี่เพรสซิโอซอจงมานี่ แม่งชอบไปแอบอยู่ใต้หินหาแม่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดขอบแมปเดี๋ยวค้างเดี๋ยวค้าง เพรสซิโอซอจ้าเธออยู่ไหนจ้า เธออยู่ไหนเจอเพรสซิโอซอแล้วเจอเพรสซิโอซอแล้ววันนี้คือวันตายของมึงมึงจะต้องตายมังกรกู มังกรกูจะสู้กับมึงเอง ตาย ตาย เผาให้หมดจัด ทำไมกูเผาไม่ได้วะเกิดอะไรขึ้นตายเสร็จไปซะมึง เพรสซิโอซอ ของหมูหมู เฮ้ยแล้วถ้าว่ายน้ำแล้วมันติดแล้วมันแรงหมดมันจะว่ายขึ้นได้ปะวะเนี่ย เวรกรรมแล้วกู เฮ้ยปล่อยกูออกไปอีห่า ปล่อยกูออกไป นี่แม่งตัวใหญ่ไปจนแม่งมาติดไอ้เชี่ยนี่เหรอเนี่ย ไปไกลใช่ ขี่โอเค Mission accomplished Mission complete นะ ขึ้นแล้วน้ำกูเอ้ย เพโซซอก็ยังสู้ผมไม่ได้ครับแม่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนกูไม่ได้ว่ายน้ำเหมือนกูบินในน้ำมากกว่าครับ โคตรสมจริงอ่ะไม่เคยเจอเกมใหญ่สมจริงขนาดนี้ชีวิตเลยครับตั้งแต่เล่นเกมมาครับ โอ้โห10 เต็ม 10เลยกับฟิสิกส์ในเกมนี้เค น้ำหนักเหี้ยไม่สนใจอะหนักแค่ไหนกูจะว่ายน้ำเหมือนกูบิน มีอะไรวะเนี่ย บนเขาสูง ถ้าเรามันขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ มองมาข้างล่างได้ไหม ขึ้นข้างบนได้วะ กด space bar แม่งเอากูลงมันจะขึ้นไปยังไง เราก็จะไปพระจันทร์นะครับไปที่ดวงจันทร์เราไม่อยากอยู่ในโลก ARK แล้วจะไป ARK Moon ต้นตีนอ้าวถุดขอบแล้วเหรอ กดตัว E นะครับ เห็นไหม ต้องค่อยๆเดินครับเดี๋ยวแม่งปล่อยเราทิ้ง ทำไมกูเดินช้าอย่างเงี้ยอ๋อตีนยังมีตีนเป็ดอยู่ เอานี่ไปใส่แทนโอเคเดินเร็วแล้ว นี่คือวิวข้างบนวิวบนหลังมังกรเย็ด มีไดโนเสาร์แอบตัวไหนแอบอาบน้ำไหมกูจะส่อง <laughs> โอเคเอานี่ออก แปะ บนภูเขานั้นมีอะไรวะ เหมือนเราจะลองเล่นมาหมดแล้วใช่ไหมไอตัวเนี้ย คลิกซ้ายฟันคลิกขวาพ่นไฟ โอ้นี่มันบนไหนอ่ะไม่เคยมาเลยอ่ะเฮ้ย สำรวจดูแป๊บ โปรดจอด เฟรมอะไรวะเพิงควยแอร์ไลน์ครับสายการบิน โอเคแม่งแล้ว51แล้วไวชิบหาย ตรงนี้คืออะไรมีคริสตัลมี แร่มีบลาบลาบลามีแค่เนี้ย เอาละนะครับทุกคนผมว่าเราก็ได้มาเล่นมังกรหมดแค่นี้ละมั้งมันคงไม่มีอะไรให้เล่นละมั้งมังกรเนี่ยมีแค่ คลิกซ้ายก็ฟันพ่นไฟก็บินนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันทำให้เกมนี้เล่นง่ายชิบหายครับคือถ้าได้มังกรมาถ้าเกิดมังกรมันอยู่ในเกมไม่จำเป็นต้องเป็นเกมโหมดไอ้พวก Fittest หรือว่า คือหมายความว่ามันมีให้ tame เลยอะในเกมธรรมดาผมว่าแม่งต้อง เก่งชิบหายเนี่ยเลยเพราะว่าขนาดนี้ขนาดได้มังกรมาแล้วนะ ไม่ต้องไม่ผมแทบไม่ต้องใช้ตัวอะไรเลยในการช่วยผมหาของนู่นหาของนี่แล้วก็สู้กับตัวอื่นนะผมแค่ได้มังกรตัวเดียวผมก็สามารถชนะได้ทั้งเกมแบบคือมันดีแต่ที่มันยังไม่ใส่มังกรไปเพราะว่ามังกรตัวนี้มันยังเป็นแบบอะไรวะเบต้าแบบมังกรทดลองอ่ะให้เอาออกมาเล่นเฉยๆนะก็ยังไม่ต้องเอามาดีแล้วเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปแล้วก็ จะขี่จากตัวนี้ถ้าแม่งมีอ่ะ ถ้าแม่งมาจริงนะก็คือทำให้เกมเบื่อไงยังไม่ขี่ตัวอื่นแล้วนะ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว